สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องwahwah วันนี้เราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่าอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เมื่อ แปดสิบสอง ปีที่แล้ว ญี่ปุ่นได้บุกยึดขึ้นเกาะสิงคโปร์นะคะ เหตุการณ์เป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพญี่ปุ่นได้รุกรานเกาะน้อยเกาะใหญ่ต่างๆตามแปซิฟิก รวมถึงประเทศภาคพื้นทวีปในอุษาคเนย์ ในขณะนั้นพลโท โทโมยุกิ ยามาชิดะ ผบ.กองพันที่ ยี่สิบห้า ของญี่ปุ่น ซึ่งประกอบด้วยทหารราวๆ เจ็ดหมื่น นาย ต้องปะทะกับกองทัพบริติชของพลโทอาเธอร์ เพอร์ซิวัล ซึ่งมีราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น นาย ในมาลายาเป้าหมายของฝ่ายญี่ปุ่นคือการยึดทั้งคาบสมุทรมาลายู และสิงคโปร์อันเป็นท่าเรือสำคัญ ถึงแม้ฝ่ายอังกฤษจะมีกองกำลังพลเยอะกว่า แต่ฝ่ายญี่ปุ่นมีเครื่องบินรบทั้งนี้กองทัพญี่ปุ่นนั้นได้เตรียมตัวมาดีว่าในการรบพวกเขาสามารถสวมเครื่องแบบที่เหมาะสมกับการรบในป่า รวมถึงมีการระดมทหารญี่ปุ่นขนาดใหญ่ที่บริเวณแถบอินโดจีน ฝ่ายอังกฤษนั้นประเมินว่าต้องมีการยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่เกิดขึ้นแน่ แต่ยังไม่รู้ว่าตรงไหน จนกระทั่งวันที่ แปด ธันวาคม ญี่ปุ่นเปิดฉากยกพลขึ้นบกหลายจุด ซึ่งมี สาม แห่งที่กองทัพที่ ยี่สิบห้า ของยามาชิดะรับผิดชอบ สอง แห่งทางภาคใต้ของประเทศไทย และ หนึ่ง แห่งในมาลายา ด้วยความที่ญี่ปุ่นครองอากาศ จึงทำให้การยกพลขึ้นบกนั้นค่อนข้างประสบความสำเร็จ กองทัพญี่ปุ่นที่ยกพลขึ้นบกภาคใต้ของไทยเจอการต่อต้านเล็กน้อยจากตำรวจ และไม่นานพวกเขาก็รุกมาถึงมาลายาภายในสี่วัน ญี่ปุ่นสามารถยึดสนามบินได้หลายแห่งในมาลายา และใช้เป็นฐานทัพในการโจมตีอังกฤษต่อ แถมขวัญกำลังใจฝ่ายอังกฤษตกลงเมื่อ เครื่องบินรบญี่ปุ่นสามารถจมเรือประจันบานของอังกฤษได้ถึงสองลำนั่นก็คือ เรือหลวงลีพลัส และเรือหลวง Prince of Wales ซึ่งจะมาช่วยป้องกันมาลายา แต่ทั้งนี้กองทัพบกอังกฤษก็ยังมีจำนวนมากกว่าฝ่ายญี่ปุ่นทำให้การรุกลงใต้เพื่อพิชิตทั้งคาบสมุทรรวมถึงสิงคโปร์ประสบความสำเร็จ ยามาชิดะต้องการทำให้ทหารของเขาเคลื่อนที่เร็วกว่าฝ่ายอังกฤษ และสามารถดำรงความอยู่รอดได้ในการรบในป่าได้ยาวนานกว่า ทั้งนี้ทหารอังกฤษนั้นอาศัยการเดินเท้าในการรบในป่า ซึ่งมีถนนเล็กๆ แต่ทางฝ่ายญี่ปุ่นนั้นยามาชิดะอาศัยการใช้จักรยานในการเคลื่อนพล ยามาชิดะได้ใช้ทหารสองกองพลราวๆ สามหมื่นหกพัน นาย ในการรุกลงใต้ ซึ่งมีจำนวนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน นายมีจักรยาน ทำให้พวกเคลื่อนทัพได้เร็วกว่าฝ่ายอังกฤษ จักรยานยังช่วยทหารในการรบบรรทุกสัมภาระส่วนตัว ทำให้ทหารญี่ปุ่นหนึ่งนายพกยุทธปัจจัยได้มากกว่าทหารอังกฤษ การเดินเป็นเวลานานของทหารอังกฤษยังทำให้รองเท้าบูทของพวกเขาเสียได้เร็วกว่าของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นยังใช้รถถังเบาเข้าร่วมในการบุกรุก และการรุกลงใต้ของญี่ปุ่นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมาก ฝ่ายอังกฤษในขณะนั้นไม่มีรถถังในมาลายา เพราะทางเสนาธิการของอังกฤษคิดว่า จะไม่มีการใช้รถถังในภูมิประเทศป่า ฝ่ายอังกฤษเจอความเร็วในการรุกของญี่ปุ่นประดุจสายฟ้าแลบ ทำให้พวกเขาล่าถอยไปเรื่อยๆ และทางด้านเพอร์ซิวาลเองนะคะ ก็ได้หน่วงเวลาการรุกของยามาชิดะด้วยปืนใหญ่ และการระเบิดสะพานทำให้การรุกของยามาชิดะช้าลงบ้าง แต่ยามาชิดะเองก็อาศัยความที่ทหารของเขาเคลื่อนที่เร็วกว่าเข้าโจมตีเป็นสองง่าม บริเวณใจกลางของมาเลเซีย ที่อังกฤษตั้งมั่นอยู่โดยใช้ทหารกองหนึ่งเข้าตีตรงหน้าส่วน อีกกองเข้าตีตลบหลัง ทำให้ฝ่ายอังกฤษเองตกใจคิดว่าโดนกำลังที่มากกว่าโจมตี และยอมจำนนอย่างรวดเร็ว ทางด้านเพอร์ซิวาลเองก็ได้พาทหารอังกฤษที่เหลือถอยไปที่เกาะสิงคโปร์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม กองทัพบริติชที่เหลือราวๆ แปดหมื่นห้าพัน นาย ล่าถอยมายังสิงคโปร์ที่มั่นสุดท้ายของฝ่ายอังกฤษ ยามาชิดะมาถึงสิงคโปร์ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ด้วยกำลังพลแค่ราวๆ สามหมื่นหกพัน นาย และได้ระดมยิงเกาะด้วยปืนใหญ่ ทั้งนี้สิงคโปร์มีปืนใหญ่ป้องกันชายฝั่งจำนวนมาก แต่กระสุนส่วนใหญ่นั้นเป็นกระสุนเจาะเกาะ เอาไว้ยิงเรือไม่เหมาะกับการยิงบนที่ราบ และในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่สิงคโปร์ พบกับการต่อต้านจากทหารออสเตรเลีย และก็ผลักดันไปได้ แต่ทั้งนี้เพอร์ซิวาลประเมินผิดพลาดคิดว่าทหารญี่ปุ่นจะยกพลขึ้นบกอีกจุดทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ แต่ในความจริงนั้นยกพลขึ้นบกทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะ ทหารญี่ปุ่นทะลักเข้ามาในสิงคโปร์มากขึ้น พร้อมทั้งยานเกราะและรถถัง มิหนำซ้ำยังสามารถยึดสนามบินบนเกาะได้ นายกรัฐมนตรีอังกฤษต่อสายตรงมาถึงเอิร์ลอาร์ซิบัลวาเวล ผบ.กองทัพบริติชอินเดีย ซึ่งเป็นผบ.โดยตรงของเพอร์ซิวาล บอกว่าห้ามยอมแพ้เด็ดขาด แต่เกาะสิงคโปร์ส่วนใหญ่โดนยึดสถานที่สำคัญไปเกือบหมดแล้วทั้งโรงพยาบาล สถานีน้ำมันเชื้อเพลิง แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ยอมแพ้ และในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เองนะคะ เพอร์ซิวาลตัดสินใจยอมแพ้ในที่สุด ตลอดการทำสงครามในมาลายาจนถึงสิงคโปร์ ทหารอังกฤษถูกสังหาร เจ็ดพันห้าร้อย นาย บาดเจ็บ หนึ่งหมื่น นาย และตกเป็นเชลย หนึ่งแสนสามหมื่น นาย ส่วนฝ่ายญี่ปุ่นถูกสังหาร สามพันห้าร้อย นาย บาดเจ็บราวๆ หกพันหนึ่งร้อย นาย เท่านั้นเองนะคะ และความสำเร็จนี้นะคะทำให้ยามาชิดะได้ฉายาว่าพยัคฆ์แห่งมาลายา และยังทำให้ฝ่ายญี่ปุ่นสามารถครอบครองคาบสมุทรมาลายูและสิงคโปร์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ก็มาจากการเคลื่อนที่เร็วของจักรยานของทหารญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ สิงคโปร์หลังจากการยอมจำนนของอังกฤษเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อ แปดสิบสอง ปีที่แล้ว เมืองนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นซอยนันโตหรือแปลว่าแสงสว่างแห่งเกาะใต้ ตำรวจทหารของญี่ปุ่นเองนะคะ เข้าควบคุมและแนะนำระบบชุกซิง ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อกำจัดสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นภัยคุกคาม โดยเฉพาะชาวจีนเชื้อสายจีน สิ่งนี้นำไปสู่การสังหารหมู่ ซึ่งมีชาวจีนเชื้อสายจีนประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนถึง ห้าหมื่นห้าพัน คน ถูกประหารชีวิต นอกจากนี้เองนะคะ ก็ยังจัดตั้งเครือข่ายผู้ให้ข้อมูลจำนวนมากเพื่อแยกแยะองค์ประกอบต่อต้านญี่ปุ่น และกำหนดระบอบการปกครองที่เข้มงวด โดยที่พลเรือนต้องแสดงความเคารพอย่างเปิดเผยต่อทหารและเจ้าหน้าที่ของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ หลังจากสิงคโปร์ถูกญี่ปุ่นยึดครองมาหลายปี สิงคโปร์ก็กลับคืนสู่การปกครองอาณานิคมของอังกฤษอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อังกฤษกลับมาบริหารอีกครั้ง แต่การยึดครองดังกล่าวได้ส่งผลกระทบยาวนานต่อจิตใจของชาวสิงคโปร์ ความเชื่อมั่นในการปกครองของอังกฤษสั่นคลอนอย่างมาก โดยหลายคนเชื่อว่าอังกฤษไม่สามารถบริหารจัดการและปกป้องอาณานิคมได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป และความรู้สึกนี้เองก็ได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จนเป็นที่มาของการผลักดันสู่อิสรภาพในที่สุด ทั้งนี้เองนะคะ สิงคโปร์ร่วมเข้ากับสหพันธรัฐมาลายา เป็นการก่อตั้งประเทศมาเลเซียในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามความไม่สงบในสังคม ความตึงเครียดทางเชื้อชาติ และความแตกต่างทางการเมืองระหว่างพรรคกิจประชาชน ที่ปกครองของสิงคโปร์และพรรคพันธมิตรของมาเลเซีย ส่งผลให้สิงคโปร์ถูกขับออกจากมาเลเซีย สิงคโปร์กลายเป็นสาธารณรัฐเอกชนเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และก็เป็นประเทศสิงคโปร์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาจาก precious dot com Wikipedia history map dot com ศิลปวัฒนธรรม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ